สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีจ้า
ได้ตับหวานกับเสือร้องไห้จ้า ซอยจุ บ่มีเนื้อเด้อแม่จ้าเนื้อนิดเดียวนึงออกจากเสือร้องไห้ ตับหวานจ้าพี่น้องจ้า สิปรุงเครื่องแล้วจ้า
หอมบ่แม่
เดี๋ยวค่อยใส่เนาะหอมเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นเพี้ยขมจ้ะ
ใส่หมดโลด
อันนี้ปั่นมาใหม่ๆอยู่
ส่วน หอมกับขั่วใหม่จ้ะ
แม่น ใส่ไปเลย ใส่หลายๆหอม เดี๋ยวเด้อคนก่อนจ้ะ พี่น้อง
ข้าวคั่วใหม่ๆ หอม
หอมบ่
หอมจ้ะ
เอาแม่โรยใส่เลยจ้ะ
หอมจ้ะพี่น้องจ้ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ ใส่หมดเลย นะ เอาล่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันลูกโดดก็มีจ้ะ
ดูแบบนี้จะเป็นน้ำพริก
แม่น มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ขออภัยหลายเด้อผู้เพิ่นบ่กินดิบจ้ะพี่น้องจ้ะ สะเดาก็มี
หัวหอมเรื่อยๆหลายอย่างอยู่พี่น้องจ้ะสะระแหน่
แม่น แม่บ่กินบ่จ้า
กินอยู่จ้ะ ตัว
สะเดาพี่น้อง
อันนี้
ใส่ไปเลยแม่เจี๊ยบเลากินอันอิหยังก็เอิ้น
เสือร้องไห้จ้ะ เสือร้องไห้
พันไปเลย ตับพันผักจ้าพี่น้อง
ใส่พริกหน่อย
หอมคักเด้อ ขออนุญาตได้ไหมเด้อ
จ้ะ
เสือร้องไห้ก่อนเด้อ
เสือร้องไห้มันจ้ะ
คำว่าเสือร้องไห้ มันๆเหนียวๆยำบ่แหลกดอกพี่น้อง ลึดเลย ใส่ละ นั่งเลย สะเดาแซ่บเด้อ
เป็นไงแม่ ขมอำลำ ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ สดเลยจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ
เป็นไง แม่เอากุ้งนี่นะแซ่บครับ
จ้ะ
กุ้งลงเลยค่ะ อืม จ้ะ มาน้อยนี่ลูก เข้ากันเนาะ อันนี้ตั้งโอด้วยจ้ะ
จ้ะ แซ่บพี่น้องจ้ะ
นี่เสือร้องไห้พี่น้อง ใส่ไปเลย ตับพัน ข้าวคั่วใหม่ๆอยู่จ้ะ พริกก็ใหม่ๆ หอม
แซ่บจ้ะ แม่ ยอดเลย
อืม
แซ่บไม่กวนแม่นะลูก
กินเถอะนะ พักเลย ลายพัก ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง ค่อยๆ เนาะ
จ้ะ พี่น้อง ขมน้อยๆ มันๆ พร้อมจ้ะ
แม่น ขมหลายบ่
บ่จ้ะ ขมพอดี ขมแบบเนาะ
เสือร้องไห้บ่
จ้ะ สดจ้ะ
โอ้ ดีเลยนะ เนาะ สะเดาน่ะแซ่บอะ
จุ่มน้ำจิ้มกับแม่ ว่าแซ่บอีหลีจ้ะ ว่า มาดูจ้ะ แซ่บมาก แซ่บมาก
เอา เสือร้องไห้ เฮ็ดตอนใหญ่บ่ได้ดอกจ้ะ
ตอนพอดีกิน
อันนี้เต้าหู้ เป็นไง อ่ะเผ็ดได้นี่จ้ะ แม่เจี๊ยบก็ติดใจ
ก่อนพี่น้อง
ทุกคน ขอน้ำหน่อยจ้ะ
กินข้าวคนแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ
แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังค่อย 5 โมงแลงกว่า
โอ้ยนั่นออกอาการพิษแล้วเด้พี่น้องจ้ะ ค่ะแม่เพ็ญกัน
แม่เพ็ญบ่ล่ะ
แม่เพ็ญกินน้ำจ้ะ
แกมันอิ่มมันมากินจ้ะ
อิ่มแล้วจ้ะ น้ำทากินน้ำ
ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบค่ะ กินดิบเนาะ กินตับกับเสือร้องไห้จ้ะ
จ้ะ
ก็กินบ่สุภาพ
กินบ่เรียบร้อย
กินบ่เรียบร้อยก็ขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้เพิ่นบ่กินดิบก็ขออภัย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆแม่เจี๊ยบแม่เพ็ญลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
จ้า
ขอบคุณพี่น้องต่างประเทศ พี่น้องไทยเฮาเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีพ่อแม่สนับสนุนก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปหรือคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งหรอกจ้า คิดอยากอะไรก็กินอันนั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณจ้า ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
ขอบคุณจ้า